สบายดีค่ะพี่น้อง วันนี้นะคะเฮาสิมาโชว์เบิงให้เบิ่งขั้นตอนสุดท้ายเลยเด้อจ้าครัวเรืองแสน หมกหน่อไม้ใส่หม้อค่ะ หน่อไม้หมกหม้อนะคะ ใส่หมูสามชั้นพี่น้องยั่วๆอีสานบ้านเฮาแม่นสิไปอยู่ทางใดก็แล้วแต่คันได้กินหน่อไม้กับนึ่งข้าวเหนียวถือว่าสุดยอดนะคะ ยั่วๆค่ะ หมกหน่อไม้นะคะ มาเด้อพี่น้องมากินนำกันเด้อพี่น้องอยู่ทางบ้านก็ลองเฮ็ดเบิ่งเนาะค่ะเนาะหมกหน่อไม้ใส่หม้อเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะนี่น่ะน้ำใบยะนาง เห็นบ่ยั่วๆหมกหน่อไม้ใส่หม้อใส่ผักอีตู่ใส่หมูสามชั้นเนาะพี่น้องเป็นจั่งใดพี่น้องหน้าตา ฝากด้วยนะคะ หมกหน่อไม้ เป็นจั่งใดเป็นตากินบ่ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องหมกหน่อไม้นึ่งข้าวเหนียวเข้ากันคือหยังนี่ หมกไปเรื่อยๆนะคะ ใส่กะทินิดนึงเพื่อความมันนะคะ กับครัวเรืองแสน แซ่บนัวรู้เรื่อง มาเด้อจ้าพี่น้อง เอามาเบิ่งพอหอมปากหอมคอพอยั่วน้ำลายเนาะค่ะเนาะเดือดบ๊อกๆเลยนะคะ ฝากไว้ส่ำนี้ละจ้าพี่น้อง อยู่ดีมีแรงร่ำรวยสุผู้สุคนค่ะ